สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆอย่างคอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ตรงกับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับกับเรื่องราวดีๆที่วิเคราะห์แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือปล่อยผีสามพี่น้องตระกูลชินดีลลับ พลังประชารัฐกับเพื่อไทยส่งกลิ่น อธิบายความกันอย่างนี้ครับ หัวข้อเนี่ยต้องการจะสื่อให้คุณผู้ฟังที่รักเนี่ยได้เห็นว่ามันเกิดการดีลลับขึ้นมาหรือว่ามีข้อตกลงลับๆเกิดขึ้นระหว่าง พลังประชารัฐกับเพื่อไทยก็เลยต้องมีการปล่อยผีสามพี่น้องให้แยกออกจากกันซะต่างคนต่างเดินนั่นแหละครับเอาง่ายๆเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคดีที่หลายคนจับตามองเป็นพิเศษเลยสำหรับคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G ภาค 2 ซึ่งอยู่ในมือของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่ามีตัวละครสำคัญก็คืออดีตนายกรัฐมนตรี2คนอย่างนายทักษิณชินวัตรกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมไปถึงคนในตระกูลชินวัตรอีกคนหนึ่ง ก็คือนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอยู่เป็นตัวละครสำคัญในตอนนี้ ความน่าสนใจของคดีนี้เนี่ยอยู่ที่การที่คณะกรรมการปปช.เข้าไปกันเอาตัวผู้ถูกกล่าวหาในคดีทุจริต G2G ซึ่งขออนุญาตที่จะเรียกว่าเป็นภาค1ภาค2ก็แล้วกันนะครับภาค1ไปแล้วไปกันเอาตัวของ ผู้ถูกกล่าวหาในคดีทุจริต G2G ภาค1อย่างบุญทรงเตริยาภิรมย์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะที่เกิดเหตุ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการถูกจำคุกเอากันเอาไว้เป็นพยานครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะมีบทสรุปของคดีเนี่ยก็มีกระแสข่าวเล็ดลอดออกมาในทำนองว่าปปช.เนี่ยมีหลักฐานเด็ด ที่ได้มาจากการซัดทอดเป็นเทปลับในลักษณะของการสั่งการ คดีนี้นี่นะครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ถูกมองว่ามีนัยยะสำคัญทางการเมืองอยู่เหมือนกันถ้าหากว่าตัวละครทั้ง3ตัวละครที่ถูกกล่าวหาอย่าง3พี่น้องตระกูลชินวัตรถูกชี้มูลเนี่ย มันจะส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยนะครับที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะชูคนในตระกูลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ล่ะครับ แล้วก็ยังจะส่งผลต่อองคาพยพที่จะต้องกลับมานั่งประเมินสถานการณ์กันวันข้างหน้าว่าถ้าเกิดปักหลักอยู่กับพรรคเพื่อไทย จะยังมีอนาคตอยู่หรือเปล่า ขณะเดียวกันคดีนี้ ยังจะมาคาบลูกคาบดอกในช่วงปลายสมัยรัฐบาลเข้าไปอีกและก่อนจะเกิดการเลือกตั้งเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองก็เลยทำให้ถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะครับ เดิมทีเนี่ยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปปช.ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะนำวาระนี้เข้าสู่ที่ประชุมในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายน แต่สุดท้ายปุ๊บปรากฏว่าเจอโลกเลื่อนครับ เลื่อนไปอีก2สัปดาห์พร้อมกับให้เหตุผลว่ามีเอกสารเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เมื่อต้นสัปดาห์นี้เองก่อนที่จะมีมติชี้มูลระดับเลขานุการรัฐมนตรีระดับอธิบดีและก็ภาคเอกชนซึ่งเป็นตัวละครเดิมที่เคยถูกชี้มูลในภาคแรกทั้งหมดนะครับส่วนเทปลับที่หลายคนจับตาเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีครับ ขณะที่3พี่น้องตระกูลชินวัตรก็ถูกตีตกทั้งหมดเลยโดยกรรมการปปช.เสียงข้างมากเนี่ยให้เหตุผลบอกว่าชื่อเหล่านี้โดนตีตกมาตั้งแต่คณะกรรมการปปช.ชุดที่มีนายวิชามหาคุณเป็นผู้รับผิดชอบแล้ว การมาชี้มูลในภาคนี้จึงย้อนแย้งกันทำไม่ได้การตีตกชื่อของสามพี่น้องตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับถูกขมวดเข้ากับประเด็นทางการเมืองทันทีโดยเฉพาะเรื่องกระแสข่าวที่บอกว่ามีข้อตกลงลับๆหรือว่าดีลลับ ระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย เขามีข้อตกลงลับๆกันนะครับว่าจะมีการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาอย่างหนาหูทีเดียวนะครับ กระแสข่าวบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมหรือว่าพลเอกประวิตรซึ่งมี option เสียงสวพ่วงมาด้วย เพื่ออะไรครับเพื่อให้เพียงพอต่อการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยุทธศาสตร์การทำพรรคพลังประชารัฐในภายหลังไม่มีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลังประชารัฐก็เลยพร้อมที่จะถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นไซส์ SME หรือว่าเป็นพรรคการเมืองขนาดกลางซึ่งพร้อมที่จะเป็นตัวแปรได้ในทุกขั้วการเมืองนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าขั้วเก่ารวบรวมเสียงไม่เพียงพอเนี่ยบิ๊กตู่ก็ไปต่อไม่ได้ พลังประชารัฐจึงสามารถไปต่อทางการเมืองได้เพราะว่ากุญแจสวอีกหนึ่งดอกเนี่ยอยู่ที่พี่ใหญ่ซึ่งก็คือพลเอกประวิตรนั่นแหละครับ นอกจากนี้ครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะโจมตีรัฐบาลรวมไปถึงบิ๊กตู่ แต่สังเกตไหมครับไม่เคยแตะต้องบิ๊กป้อมในทางเสียเสียหายหายเลยเหมือนกับเกรงอกเกรงใจอะไรกันทำนองนั้น เอาละในเมื่อคณะกรรมการปปชเนี่ยตีตก3คีย์แมนคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยไปแล้วก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นการทอดไมตรีกันหรือเปล่านะครับ และก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการปปชชุดนี้ ภายใต้การนำของบิ๊กกุ้ยเนี่ยถูกจับจ้องมาตลอดว่ามีความสนิทสนมหรือมีสัมพันธ์อันดีและเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิทของตระกูลวงสุวรรณมาโดยตลอดมันก็เลยยากครับ ยากที่จะไม่ถูกจับไปเชื่อมโยงว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่นะครับ ยากครับ